นะครับ
ทางคณะกรรมการนะครับขออนุญาตนะครับถ้าอุ๋งอิ๋งเช็คเสร็จสักสองผลงานเพลงนะครับเรียนเชิญบนเวทีถ้ามีการเปิดงานนะครับถ้ามีการเปิดงาน
ครับผม ช่วงนี้เทศกาลตรุษสงกรานต์
ถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็ขออนุญาตส่งมาเร็วนะครับเราจะได้เปิดม่านทำการแสดงเลย
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นลูกๆเตรียมตัวด้วยลูกเด้อด้านหลังเวทีนะครับ
อยู่ทั้งนั้นน้องเฝ้าสุวรรณเสือโตเข้ามาครับพี่น้องครับมวลซื้อน้ำกันจนหอดหน้าที่สุดท้ายนะครับสำหรับรอบค่ำคืนนี้นะครับหน้าที่มอบความสุขคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับให้พี่น้องได้มวลได้ซื้อกันพี่น้องชาวอำเภอมัญจาคีรีอ่าน้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ น้องอุ๋งอิ๋งพ่อเอา
รับรับ
อะไรมาฝาก
กรอบรูปด้วยนะจ๊ะ
เช็คหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เออทุจะปาดโถ
ขอบคุณค่ะ
ปืด
ไม่ยังละตั้งเขาปาดปาดถูก
โอ้มาคืองามก็ตัวจริงแต่วันนี้
อ้าว ว่าไม่ได้บ่พอ
โอ้ สวยก็เท่ากับตัวจริงนั่นแหละเพราะว่าถ้าตัวจริงไม่สวยลูกก็ไม่สวย
ขอบคุณค่ะ
ชอบไหมรูปนี้ชอบไหม
มากค่ะ
ชอบมากด้วยนะครับเออ ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อนะครับคนบ้านทุ่งชาแนลนะครับเอารูปงามๆมาฝาก ฝากโจ้ มันก็หนางอเลย
นะ บอนะ
ไม่มันง่วงนะ อ่ะอาจารย์มีอะไรลูก
ฝันของอายไม่ไผเป็นนางเอกค่ะ
โอ้อาจารย์ดนตรีหน้าเขาขอกบอกแวบๆเลยวันนี้
บ่ต้องตกใจเด้อจ้าว่าเป็นหยังเพิ่นคือเขา
เป็นอย่างที่ขาว
กินกูตาหลายแม่นบ่คะ
โอ้โห ปลากูต้าของกังนำ
แม่
คลินิกกังนำกินแล้วหน้า
อีหลาก็กินคือกันพ่อ
เอามาให้พ่อกินน้ำเลยเด้อ
ตอนนี้หลายกินเลยติจะพ่อขาวเป็นหมองเป็นหมอง
เนาะ
น้องอิงเดี๋ยวไปตรงนี้นิดนึงเนาะ
เออ
ยืนรอนานละ
ตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
อุ้ยไม่ใช่หนูนาพาโชค อาจารย์พร้อมขึ้นเลยครับอาจารย์ดนตรีครับ
พี่น้องทั้งทั้งคางเห็นมันฉีดนั่นเดี๋ยวพี่น้องต้องไปเข่าทั้งหนาเนี่ยเพื่อเป็นการสนับสนุนวันนี้นะครับเป็นการปิดทองยอดองค์พระเจดีย์
ครับ
นะครับเป็น ถือว่าเป็นปูชนียสถานนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้
อืม
เป็นครูของเมืองมั่นใจคีรีของเฮานะครับไม่ได้ขอบคุณทั้งท่านเจ้าภาพและอีพ่อเด้อเดี๋ยวถ้าว่ามีการเปิดงานหลังจากล่ำถวายแล้วก็มาบอกลูกนะครับถ้าไม่มีเปิดงานบนเวทีเราก็จะเล่นเลยนะครับขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านครับซอยซอยเบิกฟ้าเบิกฝนให้เล่นไปด้วยความราบรื่นอ้าวอาจารย์ไปเข้าไป
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยค่ะแป๊บนึง หนึ่งสองพ่อพ่อจ๋าไม่หลาได้จ้า บอกกักและยังไผนอดีนางตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามซื่อๆดอกว่าโอ้โหดีว่าตัวเลือกมันมีหลายผู้หญิงจะเจอแถมเป็นคนผู้อายหรือน้องสิได้เป็นนางเอกอายบ่ ละคบหลายคนกะดอ พอแล้วบ่นอหัวใจ คนมาเขตมีหลายหลาย เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ สุขสันต์วันเกิดพ่อท้องไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ โอกาสคือตอนแต่ก็แอบรออยู่ห่างๆไม่มีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหากลับมาเธอหนึ่งคืนแล้วก็หายไปหลายเวลาวันนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพอ กาเทินอยากเรื่องของเพิ่นอาจได้เกินสองสามสี่ห้าตั้งกับพน้องนี่นะพี่ใจหาก็มีแต่เพิ่นแต่แต่จะบอนเอาบอนจะบอนทำพรเหลือเกินวันนี้เอาเป็นแฟนเพิ่นที่เอินไม่แค่ คนแค่ คน สุยหรือสุยสุยสุยและนางสุยหรือสุยอวยพรบ่ถือว่าเป็นแค่อะไรเอาเอ็มได้จึงส่งไอเลิฟยูบ่มีพายุจังหัวว่ามีเฮาเป็นผู้จ้าบ่ว่าบ่หายเศร้ากลับลาหูอยู่ลาว่าน้องหามีดอยเฟซบุ๊กปล่อยสารน้อน้องเฮาทองมาเศร้าครั้งนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นะ สาวใดตะกร้าหัวใจอายหลายคักน้อง ไผคือนางเอกคนแล้วแล้วมองอีซื้อน้องพอหากทรงบ่คือละก็บอกกันแน่นอเพื่อเหตุใจ กัน โซให้กันโซโซละนางโซให้กันหากว่าสวรรค์บ่อนุญาตเป็นคู่โซให้กันหากว่าความฝันว่าความไกลสุดสู้บ่ได้สู้บ่คะแนนอย่าพูดละคนอยู่บ่เธอ น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ที่หัวใจอายและอายผู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวตั้งแต่หากันพ่อก็บอกติดต่อดึงผู้ใดมาเกี่ยวโลกทั้งใบให้อายผู้เดียวต้องจากคน คิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างให้น้องที่หวังถ้าน้องยังบ่แม่นบอกเป็นแฟนอายบอกเป็นแฟนบอกเป็นแฟนแฟนแฟนเป็นแฟนบอกเป็นแฟนละอายบอกเป็นแฟนบ่ได้เป็นแฟนอายในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องใช่ไหมอายสิไล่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 เอาไผต่อไผมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก นางจอมเยอะ ได้ค่ะ จ้าแม่ อีกเพลงหนึ่งก็ได้ค่ะอาจารย์ ผู้บ่าวคนแรกค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับทดลองอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกดีเพลงเอาไว้นะครับตอนนี้คณะกรรมการมารอแล้วนะครับเปิดงานปุ๊บกระจวดจาดเย้าอย่างเดียวภาพพี่น้องบนซินครับ โดนโดนนะครับถือว่าหลายปีดีดักแล้วนะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ได้มายามพี่น้องชาวอำเภอมัญจาคีรีนะครับจำได้ว่ามาครั้งล่าสุดเล่นอยู่ข้างในนะครับเล่นอยู่ข้างในตรงสนามสนามยังก็พอคือที่เป็น คือจังไฟฟ้านี่ไหมอยู่ข้างในเนาะหลายปีแล้วนะครับเกือบ เกือบยี่สิบปีแล้วมั้ง
เหงื่อแตกเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะ
จะได้มาพี่น้องครับถือว่าเป็นบุญวาสนาขอบคุณทางคณะกรรมการผู้จัดงานอ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับพี่น้องที่พลาดเราเรียนเราไว้ขอเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนช่างเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อบัดนี้ ขอบพระคุณหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตาเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขหักบ่ออกโตกลับอายมีคนไม่แบบบ่คือกันคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ขอบคุณค่ะ ง่ายทองปังงาง ปานผู้กองนานหมอลำใจถืออ้ายเอาเตียมหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอ้ายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้คิดน้ำอ้ายอำลำอำลำว่าอ้ายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อ้ายละปีปะกันยังอีกโอ้ย น้องสาว หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถืออ้ายเอาตีนยำมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอ้ายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอ้ายอำลำอำลำว่าอ้ายสิแม่นลูกเคยแม่พุนตี อ้ายละปีพากันยังอีกโอ้ย ทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหัก โอ้ย เสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวขออนุญาต
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ